โอเค อันนี้ก็เป็นบิลนะครับ ได้รับมาเรียบร้อยเนาะ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้ก็รองรับระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งเป็นแอปใหม่ที่สามารถหาเงินออนไลน์ให้เราได้จริงๆนะครับ เพียงแค่คลิกไม่กี่คลิกต่อวันเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกับเจ้าแอปแอปนี้กันครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับแอปนี้เนาะมันมีชื่อว่า Lionearn นั่นเองนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถ ดาวน์โหลดติดตั้งได้จาก App Store นะครับในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Lionearn ได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิกเข้ามาเนาะเราจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ รูปของแอปก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็เขียนว่า Lionearn นั่นเองนะครับ ก็ให้เรานะทำการกดติดตั้งแอปไปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอตัดไปหลังจากที่เราเข้าไปในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะพอเราเข้ามาในแอปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น policy ของเขานะครับ ก็ลองมาเลื่อนนะครับ ให้เราเลื่อนนะมาล่างสุดเลยนะครับ นี่เลื่อนแล้วก็กด agree ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วการล็อกอินนะครับ ก็สามารถใช้ Google ในการล็อกอินได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอแคปไปก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็ให้เราใช้บัญชี Gmail ของเรานะครับทำการล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งโอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในแอปพลิเคชัน Lionearn เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำงานก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มไอ้เจ้าตัวสิงโตตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกเนาะว่าเหลือกี่คลิกนะครับเนี่ย สมมติผมคลิกไปสามนะอ่ะก็เหลือสิบเนี่ยตอนนี้เราก็คลิกแต่ว่าห้ามคลิกรัวๆจนมันติดลบนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ต้อง คลิกให้มันพอดีนะครับ อย่าให้มันติดลบ ถ้าเกิดเราคลิกเร็วเกินไปเนี่ยมันติดลบมันก็จะไม่ได้เนาะตรงนี้ก็ บวกไปนะครับสิบหก diamond นั่นเองนะครับสิบห้าไอ้สิบหกเพชรเนาะโดยเพชรตรงนี้นะครับเราก็สามารถนำไปใช้ในการแลกเงินเข้า Paypal ของเราได้นะครับ คราวนี้นะครับก็ให้เราเนาะเข้าไปที่ฟังก์ชัน get energy ตรงนี้นะครับ เพื่อรับไอ้เจ้าตัวสายฟ้าสีเหลืองๆตรงนี้ฟรีนะครับผมก็เราจะได้มาจากการกรอกโค้ดนะครับ หรือว่านำโค้ดของเราเนี่ยไปแนะนำเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ เราก็จะได้ไอ้สายฟ้าสีเหลืองๆส้มๆตรงนั้นอะมาเพื่อใช้ในการกดเจ้าตัวสิงโตเนาะเพื่อรับเป็นเพชรหรือว่า diamond เพื่อใช้ในการถอนเงินเข้า Paypal นั่นเองนะครับ คราวนี้ในการรับเจ้าสายฟ้าสีเหลืองๆฟรีนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาเนาะแล้วก็ ให้เรากดเข้าไปที่ enter your reference code ตรงนี้นะครับ หรือว่าใส่รหัสเชิญนั่นเองนะก็กดเข้าไปนะครับสำหรับโค้ดอ่ะเดี๋ยวขอ เบาเสียงก่อนนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันนะครับสำหรับโค้ดของผมนะครับ ก็ จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ แปดแปดหกสาม ซี นะครับย้ำอีกครั้งเนาะ แปดแปดหกสาม ซี นะครับโดยเพื่อนๆนะครับสามารถนำโค้ดของตัวเองเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ภายใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับ ก็จะได้เอาไว้ให้เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยได้กรอกได้ใส่กันด้วยนะครับผมตรงนี้ก็สามารถกด enter เข้าไปเพื่อรับสายฟ้าฟรีได้เลยนะครับผมตรงนี้ผมก็จะลองทำเป็นโค้ดของตัวเองให้ดูเนาะแต่ว่ามันไม่ได้นะครับ เราจะต้องนำโค้ดของเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ มาทำการกรอกเพื่อรับสายฟ้าเพื่อใช้ในการทำงานฟรีนั่นเองนะครับ ต่อไปก็สำหรับการถอนเงินนะครับ ก็ให้กดไปตรงคำว่า withdraw ตรงนี้เนาะมันก็จะมี สองจำนวนด้วยกันนะครับ ให้เราถอนเนาะก็คือเป็นยอด ศูนย์จุดศูนย์สอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ใช้เพชรหรือว่า diamond แลกอยู่ที่ สองพัน diamond นะครับ แล้วก็ยอดหนึ่งก็จะเป็นยอด ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ diamond หรือว่าใช้เพชรแลกอยู่ที่ ห้าพัน เพชรหรือว่า ห้าพัน diamond นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ใครที่มีบัญชี Paypal นะครับ ก็ลองไปเก็บไปสะสมกันดูนะครับ แอปนี้ก็จ่ายเร็วเนาะมันเพิ่งมาใหม่นะครับ วันนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วย ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ